ขณะนี้เราอยู่ในเขต อำเภอลำนารายณ์จังหวัดลพบุรีเนาะ เราเดินทางจาก อำเภอลำนารายณ์เข้าสู่ตัว อำเภอเมืองลพบุรี บนถนนหมายเลขสองศูนย์ห้าแล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้าถนน แยกเนี่ยทุกคน เข้าไป หาพรรคพวกกันสักนิดหนึ่งไหนๆก็ผ่านมาละ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามอะทุกคน ตรงนี้ชื่อว่าบ้านหนูติ่งนะหนูติ่ง หมู่สองตำบลลำนารายณ์ อำเภอลำนารายณ์จังหวัด ลพบุรีทุกคน บ้านหนูติ่ง เมื่อก่อนเราจำว่าเป็นบ้านหนูหลิง <laughs> หน้าฝนนี่ ต้นไม้เลือดฝาดดีนะ สีเขียวงามตา เรากำลังเดินทางกลับเนาะ ธุระกับเพื่อนเสร็จแล้ว ได้ดื่มกาแฟฟรีหนึ่งแก้วก็เดินทางต่อ ไม่ได้เจอกันนานแล้วทุกคน สวยงามไหมทุกคน งามแท้แม่เอ๋ย พี่เพิ่งเคย ได้ประสบ สวยมากทุกคน ข้างหน้าเป็นถนนหมายเลขสองศูนย์ห้าเนาะ โอเคทุกคน ปิดกล้องแค่นี้เนาะขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง นี่คือถนนหมายเลขสองศูนย์ห้า บ๊ายบายสวัสดีครับ